เรื่องมูเตลูเนี่ยบอกเลยว่ามันมีความปังจริงๆแล้วก็เป็นเทรนด์ฮิตข้ามปีของคนดังด้วยนะคะเหมือนแจ็คกี้
ค่ะ
ชาเคอลีนเลยเจ้าของเพลงฮิตอะไรนะ
โอ้
กี่รอบก็ได้
กับคนที่ชอบกี่รอบก็ได้
กับคนที่ใช่ยังไงก็สู
ที่ใช่ยังไงก็สู้้
อ่ะ
บรึจะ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 บรึ
บึด จำบึดจำบึดจำบึด
เออ
แบบนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แจ็คกี้ก็เต้นประมาณนี้แหละ
เออ
ประมาณนี้คุณผู้ชมค่ะนิดนึงแล้วกันนะแจ็คกี้คนนี้ปังจริงๆคุณผู้ชมยอมรับเลยว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากความขยันทุ่มเทให้การทำงานแบบไม่มีบ่นแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
การพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพื่อเสริมความปังแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจเนี่ยก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันสาวแจ็คกี้ค่ะเล่าให้เรานะประสบการณ์ไปอาบน้ำมนต์ไง
อืม อ๋อ
ไปวัดป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่เขาเล่าให้เราฟังแบบนี้เวลาไปเนี่ยตัวเธอเนี่ยก็อาบน้ำมนต์ไงมันต้องมีอาการแบบขนลุกซู่ทุกครั้งเลย
ค่ะ อืม อ๋อเหรอ
มันเป็นเรื่องแปลกมากพี่แจ๊คแล้วเมื่อถามต่อว่าเฮ้ยเจอเรื่องเหลือเชื่อหรือว่าเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือเปล่าที่มันขนลุกมา
อืมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืม
สาวแจ็คกี้บอกว่าพี่ฟังดีๆนะคะพี่ที่บอกว่าขนลุกเนี่ยไม่ใช่อะไรน้ำมนต์ขนาดนั้นหนูหนาวพี่
อ้าวก็นึกว่าเรื่องอะไร
มันก็เลยขนลุกขึ้นมาค่ะแม้จะอาบตอนกลางวันแสกๆมันก็ยังหนาวอยู่ค่ะอ้าวตอบแบบนี้วงเกือบแตกสิจ๊ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอก็เชื่อนะว่าการได้ไปอาบน้ำมนต์ก็เหมือนได้แบบปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
อืม อืม ความรู้สึกสัมผัสพิเศษตอนโดนน้ำมนต์ยังไงบ้างไหมคะ
คือน้ำมนต์เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
เออ
อาบเวลาไหนก็หนาวก็หนาวตอนนั้นน่ะมันจะบ่ายโมงแดดอย่างนี้เลยนะแดดร้อนๆอย่างนี้เลยเราก็คิดในใจแล้วว่าน้ำมนต์รอบเนี้ยจะต้องอุ่นๆลาดไปมันต้องแบบ
สู้แน่
พอให้ชุ่มฉ่ำ
อืม
แต่พอ น้ำมนต์ได้แตะร่างกายเราแค่นั้นแหละน้ำมนต์อ่ะเย็นแบบเหมือนใส่น้ำแข็งอ่ะขนนี่คือลุกแล้วก็แบบ แต่ต้องอยู่ให้ได้ต้องไหว้ต้องตั้งสติให้มันต้องแบบว่าไม่
ค่ะ โอ้
ไปแบบว่าทำให้สติหลุดการที่เราได้ไปทำบุญรดน้ำมนต์
อืม ค่ะ
มันทำให้ใจเรามันสบายใจขึ้นเยอะเหมือนปัดเป่าเสียงชั่วร้ายออกไปขอให้หลังจากนี้มีแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างนี้
อืม แล้วออกไปไหมคะสิ่งชั่วร้าย
ก็ยังอยู่อยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เพื่อน
ไม่ใช่
หยอกกันผู้
เดี๋ยวนะ
ยังอยู่ตรง
จัดการ
ไอ้ที่ผายมือไปข้างหน้าคือใครเหรอ
นี้
ผู้จัดการ
น่ากลัว
อ๋อ
ส่วนตัว
เหมือนกัน
เหรอ
นางที่ถ่ายคลิปให้นางเนี่ยแหละค่ะแต่นาง
โอ้ยเอ็นดู
อาจจะเป็นสิ่งแบบที่มองไม่เห็นหรือเปล่า
สวยแซ่บนะ
ค่ะ
เออนะคะแล้วก็ฝากเพลงน้องด้วยนะคะละครจะออนแล้วค่ะช่วยดูหน่อยนางกลัวเหงานะคะกับเพลงที่ว่า
ค่ะ ค่ะ กับคนที่ชอบกี่รอบก็ได้กับคนที่ใช่ยังไงก็สู
ฉันชอบ้นี้บึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดท่านี้
บุญเนี่ย ปุณนะปุณนะปุณนะ เลิศนะคะ
น่ารักดีนะ